อีพ่อมี
ย่านมาไล่เนาะ
อีพ่อมีเมียน้อย
อ้าพ่อ พ่อ ลูกสาวล่ะจะว่าฝันเห็นพ่อมีเมียน้อย
โอ้มัน
ฮะ
กินนี่นี่
โอ้
เออก็ต้องมาเฮือน
บ่ต้องมาเฮือนเด้อลูกบอกเด้อถ้าว่าเอาเมียไม่น้อยนะ
เกินนะ เป็นยายเพชรชองแล้วเนี่ย
อย่าเป็นชอง
ยายเพชรชองฉลาดเกิน
แม่นบ่ บ่แม่นได้
ไปจะว่าเป็น มีคนไข่คนมาเยี่ยมมายามกัน
อุ้ย เช้าคักนะบ่
มีคนไข่เนี่ยมาเยี่ยม
บ่เช้าคักนะบ่อยู่
ไข่คนไข่มาเยี่ยมกันบ่
อยู่
มีคนไข่มาเยี่ยมกัน
บ่นักแล้วบัดนี้
ไม่ได้
อ่ากราบสวัสดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเด้อเนาะบ่เป็นหยังหรอกเฮือนป้ามันโด่งอยู่ เปิดหน้าต่างป้า ให้ลมพัดไป จะเออ โอ้ลูกตาจะป้าเอ้ยออกมาเลย อ่ะสวัสดีป้าลุงเลยลูก
เอ๊ะ เฮ้ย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 
เอ้า ครบเจ็ดมื้อแน่
ฮะ
เจ็ดมื้อแน่
ฮะ
ทอดอาทิตย์นะบ่
โอ้ยคิดเอา
คิด
สบายดี
เอ
คิดเอาคิดมือคิดเอาก็ครบแล้ว
้ยเนาะ คิดเอาดิ
ได้
โอ้ยเนาะ
คิดเอาก็จบแล้ว
คิดเอาเนาะต้องว่าอย่างไรบ่ โอ้ เดี๋ยวถอดหมวกด้วยค่ะ
เอ้ยโอ้ยปวดถอดแล้วพอแล้ว
ถอดหมวกว่าเป็น
พอแล้ว
เมื่อกี้มาบาดตอนป้าบอกนะ
ฮะ
ทางโกนหัวมันเป็นโอ่งนะ โอ้ยน่าอยู่
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ทางน้องยูริเพิ่นลงมาเยี่ยมพอ
อืม
โอ้
นอนหน่อยดิ
เพิ่นน่ะ
ยังไง
ไอ้อะไรก็ได้
อุ้มยังบ้านเลยนี่อุ้มเอายัง
จักจัก จักไผเสียเสื้อเสียไผแล้วนี่
ยังมือเลย ยังมือเลย
มันนะเป็นสิ
เช้าเรียบร้อย
หากันเช้านี่
หาที่ทุกเช้านี่
ช่วงเช้า
ผมไม่ได้เปิดกระตุกกระโตแล้ว
กินยาชุ่ม
กินยาชุ่มยังเช้า
อย่าทางนี้คือสิโตเลยเดี๋ยวนี้
ฮะว่าแล้ว
เอาเลยแล้ว
แม่ไม่ได้แม็ก อำพาปิดปากไม่
บ่อยู่แล้ว บ่อยู่แล้ว
เอาปวดหัวอาหารเอายาให้กินรัดแล้ว
เออ
กินยาชุ่มมันออกมาซื้อให้เมื่อวานตอนแรกว่านแต่ไม่ลุกมา
แล้วมีแต่ยาซุ่มมันแน่เนาะ
มีแห้งกินยาไปหาหมอนั้น ทำหลงไม่ได้กิน
โอ้มันไข่ขึ้นสูงอ่ะ
จนสั่น
ไป เอื่อยบ่
ไข่ขึ้นแห้ง
ไปไปเบิ่งเบิ่งโม่เอื่อยไป
ดีแต่ทางน้องเปลวกี่ว่าญาติติดกับเจ้า
โอ้ยเมื่อกี้อะลูก
ไอ้โม่นะ
แล้วบ่ได้แม่นเป็นข้อบาดาลข้อเป็นตุ่ม
ไอ้โม่เอ๊ะ ไอ้ โม่
อ่าน หากินได้ให้ตื้มได้หนิ
โอ้ ถ่ายคลิปอยู่กาอ่ะสบายดีป้าลุงแน่เพิ่งอาบน้ำแล้วให้พี่น้องไง สบายดีป้าลุงแน่เหรอ
กินบ่ได้ชายังไม่ได้กิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดตัวให้เพิ่นก่อนโดยบ่บ่บ่ อืมมาเลย
ไปแต่ชื่อ
เออเกี่ยว
บ่
เช็ดตัว ใช่ พอพอให้ยังหนุนนะ พอรัดคิ้วใช่บ่
ขอทักคิ้ว
โอ
เชิมมาข้อเลย
เนาะ จัดเนาะ
ขอทักคิ้ว
จะเอคือหยอดใช่ลูก
เพอ เพอกินแม่เพอ
บ่
อีเพอคนนี้
เออ
มี
คือหยอดแท้นี่
คนนี้
ไอ
เออเฮ้ย
ไปเอาน้ำสินนี่อ่ะใส่อันมีเดือง
เออ
อ่ะ
เหลือแต่น้ำมีเดืองแล้วใส่กะมิ
โอ๊ยโอ๊ยพากัน
เบิด
เอ
อ่ะ เฮ็ดเอา
มันเห็นอะไรตรงนี้ หลาเจ็บไม่ได้ได้หัน
เออสบายดี
เจ็บบ่
ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำให้พี่น้อง
แบบพับลงมาเลยเลยนี่นะ
ร่มเฉลี่ยมนี่ได้ลูก
ย่างลงมา
ฮะ
ย่างลงมา
ร่มเฉลี่ยมนะฮะ
ย่างลงมา
แน่
รถคู่ขี่ลงมา
มันเปื่อน
ตู้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยตู้ก็บอกแบบน้ำก็ไปอาบตู้ก็ได้
ไปตู้นั่น
ยันหนาว
ตู้ยิ่งเลยได้
<laughs> ตู้ทราย
ไปอาบก็ได้
ยันหนาวสั้นเหรอ
เจ้าไข่แล้วบ่ เจ้าไข่แล้วบ่
เออเศร้าแล้วเหรอ
เนี่ย
อืม
เพิ่มอยู่ไหม
เหิมมาไว้ให้หนึ่ง
ว่า
แต่ว่ายังกินอันนั้นอยู่
เอาลูก
คิวคิว
เอาเมื่อวะเมื่อคืนนี่บ่บอกว่าสิมาก่อนน้องน้องน้องนี่บ่
แดงกินนั่น ต้มกบ
ตำกบเฮือนว่าดิโอ้ยเนาะ
จับได้ลูกจับดีๆแล้ว
เมาแบบว่าแบบว่ายันมาแบบว่า
จับดีๆแล้ว
นั่นน่ะนะมันจะดึงได้แกะเผาไป เดี๋ยวพอจะดึงมาหน้า
ไผมาน่ะเฮ้ออยู่
ลุงเรามาทางนี้เลยเอาโหดเอามาทางนั้นเราโหดลงที่เราเลย
มาไปพุ่นบ่
แล้วใจแบบผมเคยอย่าไปก็แรงนี่นะต้องมานี่เพิ่ม
เออมันมันอยากเอียงคือว่าแล้วอยากเอียง
เพิ่มมาแบบจนจน
อืม
ผู้ทางนั่นน่ะ
เอาเห็นยังกับคิวกันนะ บ่
<laughs> หน้าบ่มีคิ้วอะลูก
เออ
ไปไม่ได้
ของบ่ถอดหมวกเห็นว่าสิตกใจอยู่แล้ว
เฮ้ยฮู้
ยังบ่ได้เห็นเลยเนาะ
ฮู้ว่า
ฮะ
พอที่คือบัตรมิตรวานตอนเช้านะ มื้อสายมาเห็นแล้วก็ข้ามไปแล้วพ่อบอกให้พ่ออาเซีย
เออ
ไม่ได้ว่าญาติไหน พ่อจะได้ ว่ามื้อนั้นนางไห้แล้วพ่อได้มื้อนั้นนะไม่เครียด
ตัวเล็กน้อย
คือในพื้นได้เห็นพ่อนะ
ขอสิกมาพื้นบ่ จะว่าไข่เครียดพอบ่เอานี่มาจ๊ะ
ไอ้จ้างว่าเพราะว่ามือนั่นแล้วเลมือพ่อบ่
เนาะ
แม่น
เอาได้มันน่ะ
เดี๋ยวไม่เคยเชื่อเลย
ยัน
เอาละเพราะว่าตอนพ่อเพิ่นไปโกนคิ้วแน่นอนจะอุ้มแล้วบาดนึงก็อุ้มแน่ก็เลยนะ
ยันเครียดพอบ่เอา เครียดเลยบาดเลย
ขึ้นมาแล้วกะมานอนอยู่นี่เนาะตื่นค่ำมาแล้วกะเมื่อยิงห่อนเลยนะ
เบิ่งในเบิ่งซองเบิ่ง
เป็นกระชองเลย
มามาเก็บไว้มาเดี๋ยวเป็นหวัด
อยู่ไหมลูก ด้วย โย่
ไปไปขยะได้ดูเลยนะ เออชุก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  เอามากับที่ข่าวให้พอเลย โอ้สีมืดๆแน่พี่น้องคำออกมาข้างนอกนี่แหละ อืมเปิดไฟซ้ายก่อน ไล่นอกมาให้ลูกน้องมาเนี่ย
กินข้าวเปล่ากับบุกินเนาะจักคำเว้าได้ไผกัน้
โอ แต่ต้มปลา <laughs> ต้มปลาฝากลูกชาย
ต้มปลา ต้มปลาก็มีแต่ หัว
<laughs> หัวเกา
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
พอมีนัว ว่าได้กินได้ค่ะบ่มีอย่างป้อนเพิ่นนี่มีอย่างของแซ่บให้เพิ่นนี่ก็ได้
นมบ่กินนะ
จัดเนาะ นี่รออยู่ให้พี่น้องจุ่มนี่ เนี่ย สามตัว
เป็นยังไง
หืม
พี่เปลว
พี่เปียวไข้ได้แล้วดีขึ้นแล้ว
ใช่แล้วบ่ อ๋อทั้งคนต้องพอตาเด้
อืม ทางพ่อตากะท้องบ่ได้เจ็บแล้ว เศร้าแล้วท้องนะก็บ่ถึงบ่เศร้าแล้วแกะกับเราว่าบ่เจ็บแล้วอะ
แต่เศร้าบ่เศร้าแล้วเพราะว่ามันแผลนี่
แม่น
มันต้องคอยรักษาไปเรื่อยๆเพราะเบิ่งเป็นตอนเพิ่นซ่อมเมื่อเช้านี่นั่นน่ะ โอ้แผลหนักแฮงละ มันเป็น
เพราะว่า
บางเป็นนั่นน่ะ
ตอนนี้ยังไออยู่ตอนนี้ บ่ได้รับไปนอน ไอ
ไอนี่ไอนี่ไออยู่แล้วเพราะว่าปอดมันดำแฮง
แม่น จะมาดับในหัว
ปอดมันปอดติดเชื้อ
ว่าเขาให้เพิ่นเป่าเลย <laughs> เป่า
ปอดติดเชื้อแหละ นานเช้า มันเป็นนั่นว่าปอดเป็นปอดมะเร็งมันหยังเนาะโอ้ยากนะ ถามว่า
ว่าทางนี่ให้พอน้องเปลวเกลือมาให้พี่น้องเพิ่นหาสิมาฮอดมากินนี่แหละ
นะเนาะ
รออยู่วะ บ่มีหยังให้กินกันรออยู่ต้อนอยู่บัดนี่
ค่อยนี่นะรู้สึกว่าคือสิเป็นไข้ครับผมกินยามันได้
สั่งว่าแท้
ครับจังค่อยสิค่อยมาจังมันมันจ้องแถวนี้บ่เขาว่าเมื่อคืนนี่มันนอนปวดหัวนะ มันปวดหัวข้างเดียว
อันนั้นมันบ่แม่นนั่นน่ะมันเป็นเจ็บหัวดิบเจ้าน่ะไม่เกณฑ์
เจ็บ เออเจ็บแย่ลงมาแหละ ว่านอนพักผ่อนหน่อยเด้ ว่าตื่นแต่เช้ามื้อเลย กินกินยาตัวนี้บัด
มันเป็นไมเกรน ยาอย่างนี้นะ
ยากระจายเส้น
ยากระจายเส้น
กับยาพารา
อ่ะ
กินอย่างละเม็ดก็คือไข้ในจังเนาะ ออกมานี่ป้อมดึงเลย มันจะมักเป็นช่วงตอนแลงบ้านนี่ก็จำนี่แหละ
บอกใครว่าเจ้าละซื้อกินยามั่วไปเรื่อยๆจ้ะนะจะหน่อยก็ตับพังจ้ะนะ
บ่มั่วใช่หากะกินนี่ได้
อุ้ยยาพาราติดรถไว้อยู่
บ่บ่ได้ค่อยกินนะไม่ได้หากะกินทำบ่ทำบ่เจ็บดอกข้อยก็บ่ได้กิน ก็บ่ได้กินมั่วได้ แต่ส่วนหลายน่ะสิใช้ยาลม
ยาทาสิเหรอ
ยาทายาดมยาหม่องนะ
ยามองน้ำ
อ่าถ้าแถวคอแถวคอมันคลายนี่ก็น่าจะกินบ่ค่อยกินนะฮู้อยู่ เป็นอาจจะเน้นตอนนั้นหลายกว่า
โดย
โอ้มันบ่ไหวแล้วเนาะจำเป็นต้องกินตัวนี้นะ
ใส่เสื้อ ไปซะเนาะใส่เสื้อลาวอะไรยังอ่ะลายลายลาว ไปไปเกลือมา <laughs> มาจะขึ้นไปเก็บให้
เก็บไว้นะ ไปไปหาเนี่ย
<laughs> ได้ไปเกลือเกลือมาอยากแบบนี้นะ
เรายังถ่ายอยู่สิ
จ้าแสงดิ
อะไรดี
ว่าวอยู่
เนาะ
ไว้ในกูว่าไว้ในกูเราอ่ะ
อ่ะสามารถลูกบ้านสามารถไปทำไม
<laughs> ไปไปพี่น้องให้พ่อน้องเปียวเกลือมากัน อ้าวนี่บัดนี้เฮ้ย
นี่กินตัวนี้กินตัวนี้ลูกกินนี่
เอาลำไยมากับหมอยกินบัดนี้
บ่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 
ซื้อเลยซื้อพิษมากกว่าซื้อเจ้าเลย
ไว้ซื้อพิษได้หน้ามากินหน้าเราซื้อ
พอ หน้ายังไม่เคยหอดในเนาะเพิ่นได้กินเนาะ แม่นบ่เฮ้อ
มันเป็นพิษปากได้
ไปอยู่
ฮ้อนตลอด
หอนตลอดให้กิน
กินมากเลย
มักเนาะ
ไม่ให้เดียวไม่ให้เดียว
<laughs>
อันนี้ใส่ว่าในยาว
อ่ะ จักมันเป็นม่ำมั่งวะแถวแถวม่ำมิ่มมั่งเถอะนะ
ใส่ว่าในยาว แม่นว่ามันตรงตรง
อืม
มันเป็นพวกบีมั่งแถวนี้
ไอ้ยังอันดำๆหูบ่อยนะ
จะคงเบิกเนาะ
แม่ครับ
ยังไม่เห็น
แม่กอดนะ กอดจนดำ
กอดว่านี่
อืมกอดจนดำ
อันนี้อันนี้ไซอันนี้นะใส่ใส่บาทอันนี้แล้วเราใส่อ่อนบาท
แม่นบ่ มันใส่บาตร
แม่น
ไม่ใช่อันดำๆนะ
อันนี้บอสิเป็นหูคอบ้างเลย
กอด
เออ
ไอดิ
ของตู้ลูก
ไอละ
ตัวนี้เป็นยังแดงแดง
นี่ได้ใส่นะใส่ใส่บาทเกือบซอดนะ
เออ
เจ็บอันนี้แล้ว
โอเคโอเค เห็นแจ้งอยู่ตัวนี้
แม่น
กล่องสองลงไป
ใครเรียกว่าเครื่องคนทันสมัยเนาะ
เอาอยู่ช่องไปนั่นหูตลอดเลยเนาะ แต่ว่ากันครอบมืออยู่ แล้วคือกันครอบ
ไปตะกี้วันมีเลยเนาะเพิ่นหาเสียมานี่ละเครื่องส่องเลย
อาจะไม่แล้ว
ทันสมัยอยู่
ตัวนี้มียัง
อันนี้บ่สิเป็นหัวใจเจ้าบ่ยังนั่นนะ หลายอย่างอยู่
ส่วนมากเพื่อนจี แย่หูหูหูกับหูดัง
เออส่วนมากมีแต่ไอนอนบ่ได้
โอ้ยลูกยังนะ
ไอหลาย เดี๋ยวนะ
พี่จ่ายจ้ะ
อ๋อตัวหอดแท้เลยนี่
พี่เจอออกไหมลูกเดี๋ยวติดหน้า
บ่
ไข่อันนี้เองนะไข่พ่ออันนี้นะ
ยังบ่ทันได้กินยาอยู่
มีอยู่ยาที่ให้กินบ่
เออ บ่นี่ไข่อันนี้ซื้อไข่มานานไข่ฮอดฮอด
ไข่พ่อ ไข่ไม่นี่นี่นะ
มันแก้ปวดที่ไหน
ล่มนะลูก
มาสิเบลเบลมากินมาลงมา บ่เอ้ยเอื้อห้องเอ้ย
ล่มนะ
กินบ่กินยาบ่ไผขี้เดียดยาได้นี่เฮ้ย ไปได้ผู้ผู้จะจ้อยผู้ขี้เดียดยาคักผู้
อืม กับน้ำแช่แล้วหมูบ่เปิดไว้ เห็นบ่
ถามคนกินบ่ได้เนาะ
ยาแช่น้ำกินลูกมันจะออกไปเปรี้ยว
น้ำสม
น้ำส้มแดงเอาขวดน้ำมาใส่ว่า แม่พุ่นนะมีกินยา
นี่ กินดีๆแกะยาแต่ละคนเนาะ
เชอรี่
จ้า
สตรอเบอรี่
ไม่บอกว่าจะเลือกดีฮะ โอ้
เก็บไป
จะหันกล้องสิ
เอ๊ะปิดทาคอพอหรือเปล่า
กินกินกินโดกินใช้โด
นะ
ยากินยาบ่
ตั้งใจนะ
อ่า
เอากันไง
กินบ่ยาเนี่ยเฮ้อ
เดี๋ยวมันติดกันอีก
ติดกันแล้วเนาะ ติดกันแล้ว
ในร้านอยู่เลย
อ่า อันนี้แหละ ไข่
อืม
เป็นไข่ที่คอ
อ่ะ
อ่ะคือบ่อน้ำใช่เลยก็เห็น
ติด
เหนียวเลย
ว่าอ้าวเหรอ
ไข่ที่คอ
ยืดจัด อุ้ย
ไม่มีคนเอายาลงเกินไปว่ะ เอาแม่
โมนี่นี่
นี่ไข่พี่สาวนี่
เอาหยินหยินด่างใส่ปากแล้วเลยก็โดด
อืม
ใช่ปะ อ้า
แสบแต่น้ำยาบ่แสบ
แซ่บแซ่บ
ใจเย็นนะเฮีย
ข้ามันคอหลาย
อืม มากินก็จะดุย เจ้าต้อง เจ้ามาต้องกินเลย
อยากนอนแต่ว่านอนมาได้
แม่
โดย
ดื่ม
ก็คุณบานข่าวซื้อไว้เนาะ
ดื่ม
มันแก้ไอเลยกันบานข่าวทาคอ
บัด บัดเท่านี้นะบ้า
แม่ตอนถ้าเป็นพวกเขาจะกินค่ะ
กับตัวเป็นช่องนี่ได้ดูอ่ะ หนึ่งช่อง
บัว
บ่จะได้น่ะ
บัว
เบอร์ตอนนี้มันเพิ่นหนีไปดอกไปดึงออกอย่างนะไม่อ่านลูกอ่ะ
บัวอยากกินตัวนี้
เฮ้ยตื่นหน่อย
อ่ะกินได้กันกินน้ำสาวกันก็ได้อ่ะ
ตาจิ้ม
โอ้ตกได้ค่ะเบล ยาลูกยา
ตังนั่งบอก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูก
มามาสิ นั่งไปนั่งบอกพี่
ลบนะฮะเว้ย
ประตูล็อกไหมปะประตูล็อกไหมปะเดี๋ยวเขาขึ้นไปบุ่มตรงหันหน่อยนี่ อืม ทางประตูก็สินอนก็ ไอ นอนบ่หลับซ้ำบัดนี้ อืม
แน่ดิน
เป็นแบบนี้ได้
ปึกมาทางนี้ นั่งอยู่นี่ได้ <laughs> จะบ่ไง โอ้ยลูกนี่ก็ได้
แม่
<laughs> จะบ่ยังใช่ละ
เช็ควันเดือนปีเกิดนะอืม
เอา คือศึกวันเดือนปีเกิด
อืมมันก็เฒ่าไปอีกหนึ่งปีเลยเด้
เอาว่าฮอดได้
แล้วมือแล้ว
เอาผมวันเกิดบ่เหมือนเลย โอ้
วันเกิด
สามเอ็ดสามเอ็ดเต็มบ่เนี่ย อืมเผาแล้ว
วันเกิดใครอ่ะ
เออเนาะ
บอก
นี่เนี่ยเราเบิ่งอยู่เลยล่ะ เราเช็ควันเกิดได้อยู่เนี่ย
เออเช็คเลย
เฮ้ย
โอ้
เอ้ย แน่
เอ๊ะ
ฮึบลุกอึบ ลุกขึ้นลูก
มือมันส่งนะ
อืมอย่าจ้านะเบล <laughs> แตกกระจาย
เธอทำอะไรยาคะ
จะ ยิ้มหวานเนาะยิ้มหวาน
พาไม่ได้จัดอยู่
เนี่ย ยิ้มหวานหาแม่บุ
ใช้วันเกิดไพ่น่ะ
ใช่บ่มันมันวันเกิดมือ
เอาไปได้ยินแวววันเกิดเนาะ
มือครบรอบไปซื้อ
ผมหอบผมหอบ
ฮอดแต่งงานบ่
หอบ
แต่งงาน
โอ้ย
สี่ครั้ง
ว่าสิจำได้
โอ้ย
จักปีแล้วบ่หลีเจ้าอยู่ร่วมกันนะ
จำบ่ได้ใช่นะ
แต่
ฮอดแล้วบ่สิบปี
ถามแล้วอยู่ว่าจำได้ว่าว่าครบรอบ
แต่
เอากันมาครั้งแรกจำฮอดบ่ได้ว่าเพิ่น
แต่ปี แต่ปีสองพัน
สองปี สิบสามแล้ว
อันนี้แหละ ปีสองปีแต่อายุเช้าปี
ตอนนี้จักปีใช่
ไปนะตอนนี้สามสิบเอ็ดปีนี่
สามสิบเอ็ดเลย ก็สิบเอ็ดปีเนาะ
อืมงานเลย
แน่หรอ เอ๊ะเนี่ย
เพราะว่า
ชาว
คนเนาะเช้าปีเด้
สิบเอ็ดสิบเอ็ดปี
เขาอยากได้ไหมเขาอยากได้ไหมส่งลุงเลย
อันนั้นปีน้ำท่วม
เอาว่าอ่ะ
ได้เดียกับกันแม่นบ่
ก่อนแล้วอะก่อนแล้วอะ
อย่ามาอย่ามายิ้มยิ้มหวานเลยเด้อ
กลางเดือนเอ่ออะไรเดือน
ดังแล้วอะ
เดือนห้า
ปีน้ำท่วมยัง
ใจลูกคำใจ
ยังเป็นสาวรู้แล้วก็ลงมาอีกรอบ
อ่ะ
ปีน้ำท่วม
ใจ
ดูจานทุกกัน ดูกัน
ปีเดียวกับกันแม่นบ่
ปีเดียว
กันเดือนห้า
จ้า
หืม
จะมาเกี่ยวข่าวแม่นบอก
เปื้อนเบิด
เกี่ยวข้าวรอ
เออปีเดียวกันกับป้าแต่ว่าคนละเดือน
ปีเดียว
ส
เกี่ยวข้าวบ่
ปีเดียว
ป้าสงกรานต์มันเดือนสิบเอ็ดสิบสองนะเพิ่นน่ะ
เปี้ยนก็คือเอา
ข่าวสิบสามปีแล้วค่ะ
จักแล้วอะไรบ้างวะ สามปีเอาน้องเปลว
อืมแม่น
เอาไป
เปลวก็แปดปีนะ สิบเอ็ดปี มอดแล้วสิบสาม
เจ็ดปีนะ
เป็นปีเขาว่าเอาชาว
เอาปี
สามสิบเอ็ดเด็กกันแม่นเลย
ให้
เป็นปี
ยังมอด
เพราะว่า ทั้งทั้งพี่เปลนี่
ป้าสิบสองแล้ว
ก่อนก่อนชีเอาพี่เปลนี่สามปีเด้
อืม
อืม
พอจำได้อยู่ สามปี
อ่าแล้วเป็นนักศึกษา เอาไป
ตอนนั้นไปเรียกแบบเมื่อยอะไรก็เลย เอาลูกชายสามปี ทำมาอยู่
เอาลูกชายดิ
เอา
ที่แท้โมโหชายบ่ลูกมา
ถามมัน ถามเขาถึงดิ
เออหาข่าวพื้นพื้น
เขารอ
โอ้ยอะไรเมียนอนไข่อยู่เมียเห็นเอาได้เมียเอาเมียขี้ขาดได้
พอพอแล้ว
ไป
พอแล้ว
เกี่ยวข้าว
พอ
ตอนนั้นเห็ดเห็ดหน้าบ้านนี่แน่แล้วก็
เพื่อนมันเลยนะ
เห็ดหน้าอันพอสังเกตนี่นะ
อืม
เห็ดสองธงเลย
ไอ้ตะโลนี่เช็ดโต๊ะก่อน
อันนี้บ่เป็น
หมอเพป้า
เอาของป้าไม่ไม่ไม่คน
อืม
ถามแตะโมเจ้าได้จักปีเจ้านั่น
ฮะ
จักปี
จัก
น่ะ
สาม
ผมจื้อ
ฮะ
สาม
โอ้กลัวเหรอวะ
สามปีปลาย
ปี
เอาแต่สองพัน
สองพันสิบแปดป่ะ
เก้า
สองพันสิบแปด
สระเอนี่
แม่นนะว่า
สองพันสิบแปดปลายปลายที่ว่าสองพันสิบเก้านี่แหละ
ก็สิว่าสี่ปีเนาะสี่ห้าปีนี่แหละ
อันนี้นี่นี่เอาตัวเนี้ย
จำบ่ได้ได้เนาะแต่ของข่อยยังงู
สองพันบ่จื้อไปเลย สองพันสิบไปสองพันสิบสี่
ใบ
ประมาณนี้แหละเนาะ
สี่ห้าปีนี่แหละ
เออ
สี่ห้าปี
ประมาณนี้แหละ
เออแต่ว่าน้ำใบนั่นนะมีมันจดไว้อยู่เด้ แต่เขาจื้อเขาจื้อเขาถึงเนี่ย
อุ้ยอ่ะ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  จักจังไหวนะกันจะอยู่ใช่
ช่วงบุญบั้งไฟ บ้านน้อย
หมุนลงไฟมันหน่อย
ส่วนปีหาสี่ สี่หา
ปีโควิดเนี่ยเนาะปีโควิดเนี่ยหนาวแน่
ช่วงบุญบุญบั้งไฟบ้านน้อยพอดีเดือนหก หลังสงกรานต์เด้ หลังสงกรานต์
จักเฮาก็อยู่กรุงเทพพุ่นเนาะ โอ้ครับ
แม่น หลังช่วงหลังสงกรานต์
เห็นทางวันนี้เพิ่นโทรไปแน่ ตอนแรกว่าสิบ่ขอให้พี่น้องเอ้ยแต่สุดท้ายยันพี่สาวไปเอาผัวเอาผัวใหม่เฮาขอไว้บ่ท้อเนาะอยู่นี่
บ่ทางนี้เพิ่นเร่งเด้เพิ่นเร่งเพิ่นเร่ง
เล็งว่ะ
อืมเพิ่นเร่ง
แม่
เล็งอยู่อ่ะ
แม่
เพิ่นพาวเด้
แม่เอาฝันอีพอมี
ย่านบ่ไล่เนาะ
อีพอมีเมียน้อย
อ่า
อ่าพ่อ พ่อ ลูกสาวล่ะแต่ว่าพันเห็นพ่อมีเมียน้อย
โอ้มันคิวแท้
โอ้ คือพันคิ้วแท้ล่ะ
และนี่วะ
ฮะ
ว่า
คือเลขมันคือบ่ถึกเทื่อ
บ่คือคือพันคิ้วแท้
เออ บ่อยู่บ่เวล พันแนวนั้นบ่ลูกอะนะ
อ่า
พันมาได้ไดงามบ่เมียน้อยเพิ่นน่ะ
งามบ่
งามกว่าแม่เจ้าอยู่บ่ล่ะ
บ่งาม
เอ
โอ้เกี่ยงไอ้เนาะ
อ
เป็นได้ไดลูก
ตาย
ปานใดแท้
ฮะ ฮะ
เป็นความจริง
อืม
สะพาน
นะตัวบ่งามนี่เปล่าเขาว่ามีน้อยต้องเอางามกว่าแม่ตัวไร
เออ
เนาะ
เอายังเอาอะไรลูกเอ้ย
บ่เวล พันเป็นได้ไดลูกเมียไอ้เมียน้อยพอนะ หัวบ่ซับ
งามได้เนาะลูกเนาะ
งามหลายงามกว่าแม่หลาย
โอ้ตั้งพันคิ้วเลย
คิวได้นี่
เนาะ อ้าย
เออ คิ้วเกิน
เอาเอาสากมาให้แม่ได้ลูก เอาสากขบเบือมาให้แม่ได้
ไปไปไป ไป
สิทุบตรงนี้
กินกำลังเชฟเน่าเลย
สื่อสมเน่าเนาะ
มาเบิ่งภายนอกนี่คือว่างามอยู่เด้
สูงเน่า
เอาอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องดิล่ะ
อืม
มาคุยเรื่องนี้ให้มันจบก่อน
พ่อมีไม่น้อย
เอาเห็นได้ใช่เนาะมีก็มีได้เห็นได้ใช่
อ้าย
พี่กับมาต้องมาเอือน
ลูก
น่า
เออมีก็จะมาเฮือน
สงสัยแม่โชว์ด้วยลายนะ
โอ้ยแบตเตอรี่เป็นมุ้ยลูกเลยนะ
เบิ่ง
เป็นไม่ลูกไปดิ
มือเอาเบิดเลย
บ่ลูก
จะแดงพันนี่ก็บ่ได้พันหรอกแม่บอกให้เว้านี่นะ
มี
อ่า
มันเน่าลูกกินบ่ได้
ปานใด
กินก่อน
วันหนึ่ง
กูเอามันเชอรี่นะ
อืม
เฮ้ยตุผ่านเห็นพ่อแล้วมึงไม่น้อยแต่บ่ บ่
โอเค
งามบ่ไม่น้อย งามบ่
บ่งาม
บ่งามพ่อบ่ได้เอาอะไรต้องงามกว่าแม่
เกิน
เนาะ เมียน้อยต้องงามกว่าเมียแม่เด้อเนาะ
แม่ เพิ่นบ่เอาอะไร
เอ้ยนี่นี่น่ะ
หมายว่า หมายว่าได้ฝันนี่
เอ้ย
บอกอา
ฮะ
นี่นี่นี่น่ะ
กับต้องมาเอือน
โอ้
เออก็ต้องมาเฮือน
บ่ต้องมาเฮือนเด้อลูกบอกเด้อถ้าว่าเอาเมียไม่น้อยนะ
นอนอยู่ตะวัน
นอนอยู่จังหวัด
โอ้ยคือแค่นอนอยู่จะบ้านลูกนะไปนอนอยู่สะพานสิดอก
เป็นนอนอยู่สวรรค์ติ
ไปนอนอยู่สะพานพุ่นเด้อสะพานลอยพุ่นสิ
อืม
วันรอยจับ
เออ เช็ดสบัดนี้
เป็นมุ้ยเด้อไอ้เนาะ
แม่ชอนด้วยลายนะเบิ่ง
ไปปวดสมองแล้วแต่ละมื้อนี่ ไปมื้อเช้านี่ก็เล่นไล่จับลูกชิ้นอยู่ห้องหมอกะ
ไม่ได้สอนเลย บอกเองทั้งนั้น ไม่ได้เคยสอนเลยอันที่ลูกว่าออกมาแต่ละเทื่อเลย
ฉลาดเกินนะ เป็นยายเพ้นซองแล้วนี่
จะเป็นสอง
ยายเพ้นซองฉลาดเกิน
แม่นบ่ บ่แม่นได้
ว่าจะลงมาเป็นผู้
เพราะว่ายายเพชรเราบ่ได้สลาดได้แล้วนะเจ้าว่าเราสลาดซะบ่นะ
อ๋อหูเราหูบ่ได้ฮะ
เอ้าฮู้ฮู้แนวบ่นั่นเนาะ
เราหูบ่ได้ว่าเราฉลาดเกิน
ฮู้แนวแบบฮู้แนวแบบเจ้าของจบเลยได้ตอนนั้นน่ะ
ไปเอามา
ตอนนี้มี
คนคนหู
อะไร
เจ้า
เกินนั่นน่ะ
เจ้าก็ไปซองนะจะบ่มื้อนี้ก็ได้
จองได้ไปจอบหัวว่านนี่ก็ยังคิด <laughs> เจอจะไปยากใกล้ โอ้ยเบิ่งในคลิปก็ได้ ไปช่องเบิ่งสิวะ
เนาะ ซองได้เด้อราชิดาเพิ่นอีก
มีห้องมีไปไปใกล้
นี่อยู่นี่นี่นี่
เฮ็ดเชิญบ่ได้
แคนเซิลบ่ได้
เอาทางเข้าเฮือนสามชิหม่องเขาเฮ็ดสิวะ
สระเอีย
แม่นอยู่บ่
ติดป้ายไว้ห้ามเข้าเลย
แม่สระเอียเขียนแบบได้ละแม่
เนาะ
กากบาทไว้ได้
กากบาทไว้เลยกาหัวร้อนนะคนชอบ เออใกล้เลย
แม่สระเอียเขียนแบบได้ละ
เป็นยังไงอันนั้นเลย
แคนเซิลหมดเลย
อืม
อืม
ทางหน้านี้เด้อจ้ะ
แม่หยุดหยุดจะพึ่งจะพึ่ง
จะเข้าไปเด้อเจ้า
ฮะ
จะเข้าไปจ้ะนะคำเข้าไปต้องใส่หมวกนำ
แม่ แม่แม่สระเอียเขียนแบบได้ละ
เอ้ยไม่งั้นโลน
คืออยู่เนาะ
แม่ นั่น
ถ้าเราเข้าไปคือคนต่างประเทศเนาะ
หยุดหยุดเบิ่งกันสิเขียนให้
เอ
แต่ว่าต้องใช้แว่นตาเลย
อ คือเนาะ
เราจำไม่ได้หรอก
ใส่สูทซะหน่อยบ่
รับโทรศัพท์แป๊บนึงเด้อ
โดยโดย
เด้อเด้อเด้อสวัสดีเจ้า
เออ ไปสายไปคนไปแล้ว
เอา มาเคลียร์กันก่อนดิเคลียร์ให้ทันจบเลยนี่ เนาะลูกสาวผ่านแม่นดีเลยเนาะ โอ้คักนะลูกกับให้พี่น้องเอ้ย ผ่านมาพอมีเมียน้อย
แต่ถ้าฝันเห็นอันนึงอะ
ตั้งใจแม่เลยสิ
เออ
ลูกสาวก็ปวดโพแล้วนี่บ่
จัดเนาะ เขาบ่เอาสาก
พันพันใจใจ
เขาบ่เอาสากขะเบือมาเคียงข้างแม่แน่กินนี่ก่อนสิเบ้ากะ
พ่อ ไอพ่อไปนอนโรงพยาบาลได้ผ่านกับบ่เออบ่เบล
เอ้ยเนาะ
แต่แม่จะไปนอนไปพ่อจะไปนอนโรงพยาบาลนะลูก
เออพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคเนาะให้พี่น้องเนาะ ว่าหยอกหัวม่วนกันให้พี่น้องแต่ละคน ทางยูริกับผู้ โย แม่ไข่อีกสองมื้อนี่หยอดแล้วลูกเนาะ เออ เลย อ่าโอเคสำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลก็จะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
ขโมยโทรศัพท์
เอฟ ซี คือเก่าคือเดิม ที่เข้ามาติดตามนะครับส้มส่องของแม่น้องเปลมาตลอด
แม่อยากเป็นโทรศัพท์
สำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสบายดีอ่ะสบายดีนะลูก สบายดีป้าลุงก่อน ใช้เอา มา
แม่ที่ทางให้ก่อน
อ่ะฝันชงพ่อได้นี่นะพ่อให้ได้นี่นะพ่อให้ได้นี่ อ๋อ คุณน่ะพ่อเอาบักแตงมาให้นั่นน่ะแม่บอกไม่อยู่ฮะ เพิ่นบ่ให้กินบักแตงนะบอกไม่อยู่
เอาผลไม้มาเบื่อนิดหน่อยกัน
แม่อยากเบิ่ง
อ่ะกล่าวคำว่าสบายด
ไม่อยากเบิ่งคือกัน
ี